สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคุยก่อนเกมแมนยูไนเต็ดบุกออกไปเยือนสเตอัวบูคาเรสต์นะครับ เมืองผีดิบนะครับประเทศโรมาเนีย เกมนี้เป็นเกมยูโรปาลีกรอบ League Phase นะครับ เกมสุดท้าย ซึ่งคู่นี้ก็จะเตะกันเวลาตีสามนะครับ ตามเวลาของประเทศไทยในคืนนี้นะครับ ผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านสเตอัวบูคาเรสต์นะครับ ก็ชนะ สาม เกมแล้วก็แพ้ หนึ่ง เกมเสมอ หนึ่ง เกมนะครับ ส่วนของยูไนเต็ดผู้ไปเยือนนะครับ ก็ ห้า เกมหลังสุดก็ไม่น่าเชื่อนะครับ ผลงานหลังๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ รูปเกมก็ดูแย่ แต่ ห้า เกมหลังสุดยูไนเต็ดชนะ สี่ แพ้ไปหนึ่งนะครับ เกมนั้นที่แพ้ไปหนึ่งก็คือเป็นเกมพรีเมียร์ลีกที่แพ้คาบ้านให้กับไบรตันไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็เกมนั้นมีข้อผิดพลาดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการผิดพลาดที่ชัดๆเลยของโอนาน่านะครับ ที่รับบอลหลุดมือนะครับ ลูกนั้น อ่ะ อ่ะ ผ่านแล้วผ่านไปนะครับ ช่างมัน ส่วนอันดับของทั้งสองทีมในรอบ League Phase นะครับ ยูไนเต็ด นะเห็นแล้วชื่นใจนะครับ ยูไนเต็ดตอนนี้อยู่อันดับสี่นะครับ ของตารางคะแนน เออ ถือว่าถ้วยนี้ยูไนเต็ดก็ไม่แย่นะ เกมแล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ในถ้วยนี้ ผลงานตรงกันข้ามกับกับผลงานบอลลีกนะครับ ซึ่งยูไนเต็ดต้องเน้นถ้วยนี้ให้เป็นพิเศษ เพราะว่าจะเป็นทางลัดที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้ยูไนเต็ดกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับ ส่วนเจ้าบ้านสเตอัวบูคาเรสต์อยู่อันดับที่แปดนะครับ ทั้งคู่ต้องการชัยชนะกันทั้งสองทีมนะครับ เพราะว่าสเตอัวก็ต้องการที่จะอยู่อันดับหนึ่งในแปดนะครับ เช่นเดียวกันกับยูไนเต็ด เพราะว่าถ้าอยู่อันดับหนึ่งในแปดเนี่ยก็ผ่านเข้าไปสู่รอบน็อกเอาท์นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเล่นเพลย์ออฟให้เหนื่อยให้เสียเวลานะครับ ถ้ายูไนเต็ดอย่างน้อยเนี่ยเสมอเนี่ยก็น่าจะการันตีในการเข้ารอบต่อไปแล้ว เพราะว่าอันดับเก้าอย่างกาลาตาสลายเนี่ยมีอยู่ที่สิบสามคะแนนนะครับ ลูกได้เสียยูไนเต็ดก็ดีกว่าครับ ถ้ากาลาชนะและยูไนเต็ดเสมอเนี่ยก็จะมีสิบหกคะแนนเท่ากันนะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ลูกได้เสียแล้วว่าใครดีกว่ากันครับ อีกอย่างหนึ่งถ้ายูไนเต็ดผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ไปโดยที่ไม่ต้องเตะเพลย์ออฟนะครับ ทางรูเบน อโมริมจะได้มีโอกาสเตรียมทีมซ้อมทีมให้มากขึ้นนะครับ เพื่อนักเตะจะได้เข้าใจในระบบหลังสามให้ถ่องแท้ยิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ในส่วนเกมลีกผมว่ารูเบนอโมริม ควรที่จะ เก็บเป็นเกม pre-season ไปเลยนะครับยาวๆจนจบฤดูกาลเป็นการลองทีมลองไปลองให้เต็มที่นะครับในช่วงหน้าหนาวตลาดหน้าหนาวนี้จะได้ใครมาเพิ่มหรือจะยังไงก็นะครับ ทำกันให้เต็มที่ แล้วไปว่ากันฤดูกาลหน้าเพราะว่าโอกาสที่จะไล่บี้ขึ้นไป top four นะครับหรือจะไล่ขึ้นไปอยู่อันดับหกอันดับเจ็ดอันดับแปดเนี่ย มันก็ยากแล้วนะครับอย่างที่ว่ากันไว้ข้างต้นหนทางเดียว ที่ยูไนเต็ดจะกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ ก็ต้องนะครับไปที่มาเน้นในบอลถ้วยยูโรปาลีกนี่แหละครับเพราะว่าปีนี้ไม่มีทีมที่ ตกจากรอบแบ่งแบ่งกลุ่มของแชมเปี้ยนลีกลงมาเล่นด้วยนะครับมาตรฐานของแต่ละทีมก็พอๆกับยูไนเต็ดเพียงแต่ยูไนเต็ดจะต้องรักษาฟอร์มรักษา สภาพนะครับเพื่อให้พร้อมเล่นในรายการนี้ บอลพรีเมียร์ลีกก็อาจจะปล่อยไปเลยนะครับก็อาจจะไม่ให้ปล่อยจนตกชั้นนะก็อาจจะรักษาคะแนนให้มันอยู่ในโซน ปลอดภัยนะครับไม่ให้ตกชั้นอาจอยู่ที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับอย่าให้มันต่ำแวอย่าให้มันต่ำไปกว่าอันดับที่สิบห้านะครับไม่อยากให้การลุ้น อยู่รอดของยูไนเต็ดในลีกนั้นเหนื่อยมาก นะครับ อ่ะ ต่อไปก็จะคาดการณ์อ๋อแล้วก็สถิติ ของสองทั้งสองทีมนี้อ่า head to head ดูแล้วยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเลยไม่มีสถิติมาพูดคุยกัน ต่อไปเราจะพูดถึง สิบเอ็ด ตัวจริงของยูไนเต็ดคาดการณ์ที่จะได้ลงคืนนี้นะครับคาดว่าอาโมริม น่าจะจัดเต็มพอสมควรนะครับเพื่อ ที่จะเด็ดขาด แล้วก็เก็บสามแต้มในเกมนี้เพื่อที่จะได้ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ต่อไปโดยที่ไม่ต้องเล่นรอบเพย์ออฟ แผนการเล่นยูไนเต็ดจะมาในแผน ถนัดของรูเบนอโมริมนะครับนั่นคือแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูอัลทาเบยินดีนะครับ เซนเตอร์แบ็กสามตัวก็จะเป็นฝั่งขวานะครับเลนี่โยโรเซนเตอร์แบ็กตัวกลาง คุมเกมก็จะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับแล้วก็ฝั่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายก็จะเป็น ลิซันโดมาร์ติเนสนะครับ ส่วนวิงแบ็กฝั่งขวานะครับก็จะเป็นนุสแซมัสอุย แล้วก็วิงแบ็กฝั่งซ้ายก็จะเป็นดิโกดาโลนะครับส่วนมิดฟิลด์สองตัวจะเป็นโมนูเอลอูกาเต้จับคู่กับ บูโน่แฟร์นันด์นะครับกัปตันทีมของยูไนเต็ด ตำแหน่ง double ten สองตัวนะครับก็จะเป็น โอกาสของอเลฮานโดกานาโชแล้วก็ อามัดเดียโลนะครับที่ผลงานดีต่อเนื่อง ส่วนกองหน้าตัวเป้ารอบนี้ก็คงเป็นโจซัวเซิร์กเซ่ครับ ส่วนรามุสฮอยลุนก็ นั่งดูเพื่อนอยู่ที่มานั่งสำรองไปก่อน ครับ สกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับ แมนยูไนเต็ด บุกไปชนะเซอร์อัวบูคาเรสต์ได้สามประตูต่อสองครับ ก่อนเกม ที่จะไปพบกับเซอร์อัวบูคาเรสต์ ก็ประมาณนี้ครับรับฟังกันจนจบแล้วก็รบกวนช่วยกันกดไลค์กดคอมเมนต์พูดคุยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ